เวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ขอจูงมืออันสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรี พระเอก ปริญญามหาบัณฑิตกิติมศักดิ์ พระเอกนักกลอนพรเทพ พรทวีขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกันก่อนนะฮะ ดาวตลกเสียงอ้อนครับถาวรพรทวีวันนี้ตูดขาดต้องขออภัย และที่ขาดเสียไม่ได้ดาวตลกหน้าอ่อนพรพยนต์คนรูปหล่อ
โอ้โห คนตบมือกันให้แซ่บไปหมดนะพ่อ
จริง
พระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลดีเด่นของจังหวัดสิงห์บุรีนะ
ครับผม
ตำแหน่งนี้ได้รับมานานหลายปีแล้ว
กำเนิดเกิดจากสิงห์บุรีโดยแท้จริงใช่
ใช่
ใช่และไฟสองดวงนี่มันไม่ติดทุบทิ้งที่วะ
เฮ้ยบ้านี่พรเทพเขาสร้างใหม่
สร้างที่ไหนแล้วของตลาด
อ๋อตลาดเหรอพ่อ นี่ถามจริงๆเลยพ่อ วันนี้เขาจะลำให้ตลาดสดเปิดเลยเหรอเนี่ย ไม่ขึ้นเตียงสักที
ลำยันตี 5เลย
แต่ไม่เจอพรเทพนานไม่เชื่อเอ้าไปไหนนะพ่อ โน
ไปเปิดตลาดเปล่าวะ โอ้ ยูเทิร์นกลับมาแล้ว
แม่โดดมีโดด
โน่นวนไปหาคุณแม่พรณีโน่น ไอเนี่ยฉลาด
ตลาดพ่อ
10 นิ้วน้อย น้องคำนับ
เป็นไงเสียง
เสียงสุดยอดเลย
ก่อนอื่นขอกราบท่านเสียก่อน
เสียงหมูดิ้นเลย
เสียง ไม่ ปวดคอ
เสียงดีนะ
ร้องเสียงนี้เสียงหมูดิ้นพับพับพับ
เสียงไม่หวาน อย่ามาวอน ทนฟังกันไปก่อน ครับท่าน งานทำบุญฉลองตลาดสดสิง บุรี ตลาดที่มี คุณค่า ขอบพระคุณทุกท่าน ทุกร้านค้า วันนี้พรเทพได้มา ที่นี่ ทั้งหลังด้านหน้า ด้านข้าง และหลังด้านหลัง ทั้งหลาย วันนี้พรเทพขออภัย หากมี สิ่งใด ทุกด้าน ไม่เหมาะไม่ควร กับที่ นี้ทั้งเสียงทั้งสี ทั้งแสง จะดัง จะเบา เราก็แจ้ง ผมไม่ได้แกล้ง บอกท่านนะ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้นำผู้งามล้ำอยู่ในล่า ท่านผู้นำแห่งการ พัฒนา บ้านเมืองมีสง่า ตระหง่าน ท่านนายกณรงค์ศักดิ์ วิ่งวอน พรเทพขอวอนกราบไหว้ ขอบพระคุณที่จะเจือจุนด้วยน้ำใจ ท่านมอบให้ ลูกหลาน ท่านเป็นผู้นำอยู่ตรงนี้ นายกเทศมนตรี ดีนัก กราบขอบพระคุณ ท่านณรงค์ศักดิ์ ที่ มอบความรัก ให้ลูกหลาน ตลาดสิงห์บุรี หลูหลา ท่านพัฒนา ไว้เป็นแนว ท่านจัดให้ทั่ว วางไว้เป็นแถว สิงห์บุรีเจริญแล้วสำราญ
เขาบอกว่าเด็กเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดหรอกพ่อ เชื่อผมเหอะโอ้โห
คุณท่านนายกครับ
ขอบพระคุณนายกด้วยแล้วรับรางวัลจากหนูน้อยด้วย
พรเทพ
โอ้โหขอบพระคุณมากน่ารักมากเลยเนี่ย โอ้ระวังลูกระวังลูกขอบพระคุณครับผมให้ร่ำรวย
ให้ทุกคนโอ้น่ารัก
ร่ำรวยน่ารักเหลือเกิน นี่แฟนคลับเรานี่มีทุกรุ่นเลยนะพ่อ มีตั้งแต่หัดเดินได้ยันกิน
เฮ้ย
เขาว่าลูกจะดี
เทพครับมันตั้งใจมาให้เราสามคนมันจะร้องเปล่าเดี๋ยวหาตังค์กินขนมไม่ได้
บ้า
เขาว่าลูกจะดี นั้นก็มีข้อแม้ ก็เพราะคุณแม่ เขาดี
ใช่ อันนี้ร้องเป็นอยู่
ท่านคุณแม่พรณีแม่ชัชนี ผู้สร้างราศี เสกสรร ลูกดีแท้ ไม่ย่อท้อง พ่อผู้ก่อ งานไว้ คุณพ่อเสวก ก็ยอมถวาย ความดี ที่ได้ ทุกด้าน
ร้องดีไปรับรางวัลก่อนไปเลย พ่อ เขาว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดจริงเปล่า
จริงๆไม่ให้เราไม่ยึดกดดันไว้ลูก
นายบอกลืมเอาตังค์มายืมคนข้างๆก่อนสิ
เอาใครมีตังค์ให้เขายืมก่อนเร็ว
ขอบพระคุณนะครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยโอ้โหตระกูลนี้รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยอย่างนี้ขึ้นไป
ครับ
รับรางวัลเลยพ่อ พ่อแกไม่ต้องไปมองถ้าเดินตามผู้ใหญ่อีกไหมกูเนี่ย ร้องไปเรื่อยๆรางวัลกำลังมา
ท่านนายกเท
เดี๋ยว
ศ
ให้กูได้ตังค์ให้กูหากินมึงสิ
ขอบพระคุณครับผมให้ร่ำรวยร่ำรวยครับผม เยี่ยมเลย
โอ้ จริงคิดจะหากินคนเดียวเลย
พ่ออย่าเพิ่งไปพี่ แล้วเขากำลังปักมือ
ท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองสิงห์บุรีบ้านเรา ผมไม่ได้ โกหกนะต้องยกให้เขา ท่านณรงค์ศักดิ์ ผู้สร้างสรรค์ ไม่ลืมพระคุณ บ้านเมืองนี้ ลานทองแม่กิมรี ตั้งแต่ผมเริ่ม ท่านคอยช่วยกระตุ้นต่อเติม ท่านคอยเสริม สร้างสรรค์ อากูอากิม ทุกคน ที่ท่าน เมตตา พรเทพลูกหลานของท่านนี่นา ตลอดมา เกินประมาณ ขอไว้วิงวอน พรจากคุณพระ จงมาปกป้อง คุ้มภัย คณะผู้นำที่ยิ่ ใหญ่ ให้มีแต่ความสดใส สุขสันต์ และพี่น้องทุกท่าน ทุกที่ ชาวสิงห์บุรี ท่านทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทั่ว ประเทศไทย ให้มีแต่ความสบายเบิกบาน ให้พ้นจากความเจ็บ และความจน ผลบุญช่วยดล แต่สิ่งดี ให้มีแต่ความสุข ราศี ไปจนทุกที่ ทุกท่าน ให้ท่านพัฒนา แน่แน่ อันแน่ แล้ว สิงห์บุรี อย่าทอดทิ้งถิ่น ในท้องที่ เพราะท่านผู้สร้างราศี เสกสรร ให้ท่านเป็นผู้นำอยู่พัฒนาเมืองนี้ คู่ สิงห์บุรี ไปนานๆ
สาธุ
นะครับ ขอประทานอภัยนะครับ ดีใจจนร้องไม่ออกเลยนะครับนะธรรมดาจะ ร้องยาวกว่านี้
นานๆได้กลับมาเล่นบ้านที
ครับผม
เหมือนบ้านเกิดของเราเหมือนบ้านเกิดของพรเทพ
ใช่สิงห์บุรี ครับผม
สิงห์บุรีนี่แน่นอนนานๆมาเล่นที
ใช่
ครับ
นึกอะไรไม่ออกตื้นตันไปหมด
ครับ
ตื่นตันหมด
มาเล่นต้องกับโอ้โหนะทุกงานทุกงาน
ทุกงานเลยครับผม
จนป่านนี้ก็จะหาคณะอื่นเล่นแล้ว
ไม่
จะไม่ค่อยได้มาแล้ว
เอาละ รางวัลของใครครับผม
อ้าวร้องเลยลูก
รางวัลของใครครับผมของคุณอาพรเทพไปรับรางวัลด้วยครับผม
ขอบคุณพี่วีนะครับ
ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม
ขออภัย ญาติคุณประยงด้วย
กูบอกแล้วว่าจะแก่เขาหาวัยรุ่นดูกันหมดแล้ว
ไม่ทราบจริงๆนะครับว่าคุณประยงนั้นเสียนะครับขออภัยเป็นอย่างสูง
ไม่หรอก มาฟังผมร้องกันสักหน่อย ถึงเสียงผมไม่ อร่อย มาฟังกันหน่อย ครับถ้า อะไรบอก
อาการไม่ดี มึงไปตามหมอปลามาสิ
เอามาทำไมเนี่ยพ่อ
เอามาทุบไอ้นี่นะ
มาฟังกันหน่อย ครับท่านนะ
กราบพี่น้องนายนาง ทุกท่านที่มาคืนนี้ ชมพรเท พ พรทวี กราบน้องกราบพี่ทุกท่าน ใครที่มาเที่ยวคืนนี
ทำไมล่ะพ่อ
้ ขอให้เป็นเศรษฐีทั่วกัน
สาธุครับ
สาธุ
ขอบคุณพี่น้อง
ใครที่มาเที่ยวคืนนี้นะครับผม
ชาวทับหันชาวอุทัยธานี
ไปเลยพ่อ เขาไม่ให้เราเขาก็
เอามารับรางวัลกันด้วยมารับรางวัล
เป็นผู้พี่ของราตอง
ครับขอบคุณนะครับ
จะรีบไปไหนเล่นบ้านเราเอง
ครับ นี่
นี่ถาม
อะไร
ได้รางวัลเป็นพระป่าลอยฟ้ามึงกู้วันเท่าไหร่วะเนี่ย
ก็ไม่โง่เหมือนมึงหรอก
ทำไมอ่ะ
กูรู้จะไปเล่นสิงห์บุรีเดี๋ยวก็ดูน้องหนึ่งน้องไนท์ออกมาที่เต็มคอกูก็อายเด็กๆกูก็ให้กูเจ๊เขาแม็กแม็กแม็กกูไม่ให้เขาคองซะ
อ๋อนี่ทำอย่างนี้ก็ไม่อายคนอื่น
กูไม่โง่เหมือนมึงหรอก
แล้วพ่อให้ไปเมื่อเย็นนี้ด้วยเด็กๆที่เดินมาหลังวงอ่ะแต่ที่แกยัดตังค์มาให้มาเท่าไหร่นะบอกให้มันตกรางวัลน่ะ
1,500
1,500มันชื่ออะไรนะที่แกมันบอกแกอ่ะ
บุญเชิด ป่านนี้บุญเชิดกูยังไม่ตาย
ให้ไปเท่าไหร่
1,500บุญเชิดจริงๆโถว่าคุณเชิดไปโน่นแล้วอำเภออินทร์แล้วก็ไม่รู้
ข้าพเจ้านรธา
เดี๋ยวอำเภออินทร์ไปประกาศให้เขาทราบหน่อย
แน่นอน
ทำไมครับ
วันที่14กลางวันตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไป
นี่มึงจะ
ก็จะเสียงแหลกไปไหนนะ
โอ้ตระกูลนี้คบยากกัน
ทำไมล่ะพ่อ
เสียงเยอะเสียงเล็กเสียงใหญ่เนี่ยโบราณเขาว่าไว้นะไอ้นกสองกบคนสองเสียง
ว่า ครับไอ้ครับ แล้วแกกี่เสียง
11วันที่ 14ที่อำเภออิน
ครับ
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านไปเป็นประธานที่นั่นนะครับพรเทพฐานะลิเกของสิงห์บุรีได้โอกาสไปทำการแสดงที่นั่น2 ชั่วโมงกลางวันนะครับไปเที่ยวกันนะครับมีของหลากหลายมากมายทีเดียวเป็นเมืองโบราณเป็นเมืองเก่าของสิงห์บุรีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะฟื้นฟูสิงห์บุรีท่านก็
คูเมืองเหรอ
ครับบ้านคูเมืองอำเภออินบุรีนะครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่บ้านคูเมืองเลยนะครับ
ก็นั่นแหละคูเมืองอยู่ตรงไหน
ก็อำเภออินสิงห์บุรีไง
ก็เราไปถึงอำเภออินแล้วไปทางไหน
แน่ก็พอไปถึงอำเภออินก็เลี้ยวเข้าคูเมืองแล้ว
แกไม่รู้ก็บอกไม่รู้จะไม่จบ ไม่ก็ขยันถามจังเลยปะโถ
กูนึกว่ามันจะรู้เรื่องใหม่
แล้วผมเล่นผมก็ระแวงอยู่
นรธา มีน้องชายชื่อราตอง
ใช่
เราสองสีพี่น้องมีดาบสถานปัตภีน้องเรามีดาบปราบไพลีพ่าย
ใช่
เรามีดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
นรทวย
อานุภาพร้ายแรงมาก
ยังไง
ยังไง
ฟันไปทีไม่ขี้กระตด
โอ้โหร้ายแรงขนาดนั้นเลย
ร้ายแรงขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นแต่ว่า
ไปหลานสอง
ไปลานซ้อมเพราะว่าน้องเรานี่กลิ่นไม่ดีแล้วสีไม่ดีแล้ว
ไปมันตดเหลือง
โถ่เอ้ย ไปรักกับพระคณิษฐา
ก็รู้แล้วพระนิสาองค์รามหาราชรู้ว่าลาตองน้องแกน่ะรักอยู่กับองค์พระนิฐาเขาชอบเขาต้องแต่งงาน
ใช่ ไม่เหมาะไม่ควร
ฮะ
ไม่เหมาะไม่ควรจะต้องไปเตือนน้องอย่าไฟสูงเกินสั่งอย่าไฟแรงเกินตัว
ก็เขาจะมีอะไรกันเขาจะรักกันก็เรื่องของมึงมึงไม่เป็นมึงจะไปเกี่ยวอะไรกับเขา
มันจะไปขัดขวางน้องอีก
อ๋ออยู่อย่างมึงเนี่ยไอ้เหี่ยว
ปะโถ
ชวนกัน ไปลานสอง
ลำไปรับนู่น
แล้วจะพร้อมตักเตือน น้องชาย เร็วๆเข้า
ครับผม
ไม่สนใจที่จะฝึกซ้อมเลย
ใช่
มัวแต่เอาใจไปใส่อะไรก็ไม่รู้
แหม คนกำลังมีความรัก
ขอบคุณนะครับ คุณน้าและคุณแม่ชาวสุพรรณบุรี และพี่สาวชาวสิงห์บุรี
จะไปเตือน น้องชาย ในความรัก เราไม่มา ให้สมัคร เรื่องรักใคร
เขารักกันนะ
ยังไม่ถึง อันไว จะสมควร
วัยยังไม่สมควรอย่าเพิ่งมีความรัก
ใช่ เร็วๆไวๆเข้า
ต้องให้อายุ70ก่อนถึงจะเริ่มแตกเนื้อหนุ่มมีความรักได้
เดี๋ยวกูนี่
โอ้ไป
อีก2 ปี 2 ปีโว้ย59 59โว้ย
59ทำไมนะ
59ก็ปลดแล้ว
ใกล้จะแต่งงาน
แต่งแล้ว
โอ้แต่งงานสบายเลยมีลูกไม่ต้องกลัวหายเลย
เอาทำไมพ่อมันไม่กลัว
ไม่มีใครจับหรอก
เพราะอะไรอ่ะ
ก็อายุป่านนี้มีเมียมีลูกแม่แหละแหละพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ลูกคงน้ำลายยืดเดี๋ยวเนาะ
ขอบพระคุณคุณแม่ชาวสองพี่น้องครับ
ขอบพระคุณนะครับผมสำหรับน้ำใจที่มีให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน
ครับผม ทุกสถานที่นะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากๆเลย
มาก็ดีกลับก็ดีนะครับ
ใช่
เดินทางปลอดภัย
ครับ
ขอบพระคุณนะทุกแรงเชียร์แรงใจพวงมาลัยทุกพวงที่มอบให้กับศิลปินในทีมงาน คุณ